ตัวนี้หมอสมบูรณ์เด้ บ่แม่นลูกค้าสมบูรณ์เด้ ตอนนี้หมอสมบูรณ์ <laughs> ลูกค้าจ่อย <laughs> โอ้ โอ้ พลังสร้างคักเว้ยแม่ง <laughs> โอ้ ลูกค้าฮ้องโอ๊ยโอ๊ยเลย <laughs> อืม เข้าท่าเข้าท่า โอ้ โอ้ เข้าท่าเว้ย พู้นน่ะ เบ้ย โอ้ ได้สิส่งไปนวดเกาหลี <laughs> ผ่าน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  อืม ลูบไปเรื่อยๆ เออ เออ โอ้ เจ็บบ่น เจ็บบ่ลูกค้า
บ่เจ็บจ้า
<laughs> จบปริญญาตรีมานวดขารวยๆ <laughs> เออ กูว่าตั่ว เออ สบายคักน้อผู้เป็นหุ่นนี่ พู้นนอนเบิ่งโทรศัพท์เฉย เอ้ย พู้น โอ้ นวดสิบคนก็บ่เมื่อยดอก หมอนวดอุดมสมบูรณ์ปานนี้ <laughs>